สำบายดีพี่น้อง มาบ้านแพงมาหยังน้อบัดนี้เนาะ
บ้านแพงมีธุระเร่งด่วน
มาด่วนๆฟ้าวๆแท้เนาะ
แต่มายามใดก็มีตั้งแต่แนวฟ้าวๆล่ะ แล้วรอบนี้มากลางเว็นเดี๋ยว
มันเว้นเส้นค่ำแล้วเป็น มัน6 โมงแลงแล้วติ
โอ้ออกมากลางเว็นซั่นเด้ วนมาแต่เว้นเว้นเด้มากลางเว็น ว่ามันอิหยังคือกองอาญะอยู่นี่ ผู้ใดไปใส่ไปมาหยังมาหยัง ยายหนุ่ยตัวน่ะไปเด่นยายหนุ่ยเอา
บ่แล่นไปพุ่นโลด งบนี่ได้บ่
เขาบ่ทันได้มา
ฟ้าวได้ย้านฝนตก
เขาก็เล่น เอาว่าคือสิจั่งใดเธอเฮ็ดหยังบ่ได้
พาลงไปวัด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 แล้วก็ไปตัวหั่น
ผู้ใดมายืนอยู่ข้างมัน
ผู้ใดมากอดเสาอยู่หั่น
กอดมันกอดทั้งหลัง
ไปแม่
กอดเพิ่นมันกอดทั้งหลัง บ่ได้กอดทั้งหน้า
โอ้
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ
โอ้นี่ว่ารถผู้ใดรถพ่อยุทธแม่นที่
หวัดดีค่ะแม่นุ้ย
สวัสดีค่ะไปวันขับรถ
โอ้จะเป็นดอกยาง เด้งหน้าเด้งหลังกระเดิบกระเดิบอยู่นี่
แล้วเราก็ดำหน้า
จะเข็ดหยังจังยางเด้งหน้า
แล้วแล้ว
ก็ย่างเด้งตัวเนาะเป็น
เด้งหลัง
ทำ
หมอลำเนาะ
คือเศร้าแต่โดนแล้ว
โอ้แล้วสิบอกว่านี่เพิ่นโลกายอยู่เนี่ย
ไหน
ไปดำซอยเด็
ผู้ใดหลบของเพิ่นไทยตัว
โลกแตกแซวแซวอยู่
ไทยเพิ่น ไทยเพิ่น
ห้องนี่ติ
ว่าแม่น
ให้เพิ่น
10 กว่าคนพุ่นละ
เอิ้นใส่อยู่นี่ไงขายน้ำแหม
ไทเพิ่น
เพิ่นจะไปใส่
เพิ่นดำน้ำเพิ่นเด้
เพิ่นขายไก่โอ้
ขายน้ำ
ขายกา
ไปกามาเลยจักบาท
ขายไก่
จากมันตามไงมันลุกบักลายนึงแหม
นั่นขึ้นนี่ขึ้นนี่อย่าไปขึ้นมันได้ยากอีกนี่ขึ้นนี่ ไปหาเลี้ยงเด้อ
เออ
ปานเพิ่นวัยรุ่นหลาย เห็นบ่
บ่งามปานกาข่อยนี่
เตี้ย
นั่น
หัวโกกต้องเพิ่นว่าเนาะหัวเอียงว่าหัวโกดติเฮ้ย
มันโกรธ
มันโกด
มันโกรธหรือมันโปรดอีพ่อใหญ่แหลมบอกว่า
มันโบด
มันปูด
มันปวดตลกแล้วหัวโอโปเอเป้น่ะ
มันปูด
กาบ่มีน้ำ
เออของหมู่ข่อยมันน้ำนั่นเนาะเตะเอาไว้บ่ได้เตะจ้ะ
บัดนี้ลก เจ้าคือบ่มาฮับทุกข่อยไปโลกนำแน่
บ่ย
ตีมันก็บ่อยู่อยู่ขี้คุยเนาะ
อมดำเอาตัว
เพิ่นว่า
ย่านคนได้ยิน
นุ้ยเพิ่นรับหมด
<laughs> บ่รับมุกเลย
รุ่นนี้ไปก็สิได้แก่มาบัด
ตั้งแต่กองดักอยู่ก็สิได้สู้กันขึ้น
ก็สิได้พาไปฉีดยาพร้อมมือก็ได้มั้ง
อ่า พอหยุดบ่รับมุกเลยแม่นบ่
แม่น
โอ
ไปจังหยังมาจังได
้
โอ้ยมีทะรุจะเข้ามาแวบมาก็สิแวบไป ว่าสิแวะตลาดของผมแล้วมาท่านคือ เลยบ่ทันได้แวะ
ก็พากันมาแต่พุ่นล่ะ
เออแต่ไสแต่นาบ่
พากันได้หยัง
นี่ดิพากันมานั่งลงปอก
ของถม
ขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้แต่ของผมได้หยังบัดนี้
ป๊าด
เอาตั้งใจว่าสิไปซื้อกระเป๋าให้พ่อใหญ่แหลมมันบัดบ่มีเลยว่าสิขี่ไปซื้อในโกสุมรถสตาร์ทบ่ติด
อืม
สตาร์ทบ่ได้บัดหา
อืม
ขาเจ้าของยันบ่ หาคนสตาร์ทให้แล้วบัดหาไปจอดตลาดผู้ใดสิสตาร์ทให้อีก รถบริษัทนี่
เออ
เลยบ่ได้ไปจ้อย
เออ เอานี่เด้อยู่หน้าตึกนี่เด้ เอาก็ตึกบ้านนี่แหละเนาะ
พากันมาฮอดไปเดี๋ยวนี้
อยู่ไสจังสิถามหา เอาก็นี่เดียวก็ด้านหน้านี่ตัว
ผู้ใด
ก็เฮียนใหญ่นี่ตัว เข้ามาแล้วติ
รถไผไผ
ในเจ้า
<laughs>
บ่ทันมาฮอดถามหาพ่อว่าอยู่ไสบ่น่ะ
พากันไปไส
สิตอบว่าสิพากันมาแต่เที่ยว เที่ยวอุบลรัฐ เลยมาลัดกันอยู่นี่ โอ้ยปวดแอวคือจังมีแนวแทงอยู่นี่
จักไปเฮ็ดหยังคือเซาแต่ดูแล้วดำนาก็ได้
จัก
โอ
มีแอวติ้ไป
ย
เครียดแล้วจ้ะนะ
โอ้ยอย่าถามหาดอกว่า
แอวก็บ่มีแอวอยู่คอพี่แม่
อย่าถามหาดอกว่าอันแอลมีบอนี่
<laughs> มีแต่ผู้บ่มีแอว
ตะกี้ข่อยเครียดตะกี้เครียดนะผู้เฒ่าว่า
นั่งอยู่นำกันมีแต่ผู้บ่มีแอว
อืม
บ่มีแอวก็หาปวดแม่กูละไห้เนาะกูเจ็บเนาะนุ่งกูดำ
<laughs>
จังได๋ว่าเฮาบ่มีแอวแหม
มันหันปวดเนาะ ไปปอมแปมบ่
บ่ในเจ้าน่ะ
เอาป้ากูเรา
ลงมาพี่ก่อน พากันไปเที่ยวไสมาบ่หมดมื้อ
เอ้า คือ ในเวลเวลว่าพระขอนแก่นก็ถือล้านแห่ได้ผู้หนึ่ง
เจ้าสิมีเหมือนตัววัดใหญ่ซั่นติวัดอารามติ
เออ
เออ
อีเนี่ยละอีกอบอีแก็บนะ
อีกอบแล้ว
<laughs> อีกอบอีแก็บ
อีกอบอีหยังก็เขาว่าอีกอบอีหีเหล็กว่าที่เขาว่าหยัง
โอ้
มันบ่รู้จักดอก
ครับครับ จักหน่อยก็ได้ว่าสารคามมัน
ใส่ได้หยังวะบ่มีอารามหลวงบ่เป็นหยัง เขากินแต่อารามหลวง
พากันไปเที่ยวได้หยังมากิน
ใส่ได้หยังมาบัดนี้
อิหยัง
ไม่สิ
ห่วย
ได้ลืมของ
ได้หยัง
ลืมหยังอีกล่ะ
ของไว้ร้านเขาพร้อม
อืม
ลืมกระเป๋าไว้ร้านได้กลับไปเอา
เอ
ออกมาแต่บักไกล
กระเป๋าหยังล่ะกระเป๋าของซั่นติ
้ยกระเป๋าผ้ายดำนั่นติ
ของเพิ่นน่ะ
อืม
มีแต่ว่า
กระเป๋ากระของแท้ๆยังลืมอยู่
โอ้เริ่มตอนแรกก็คิดว่า
เขาไม่ได้เอาลงไปนะเพิ่น
สิบ่ลงไปเอาไปมาเอาลงไปอยู่
ลืมอ่ะ
เพราะว่าเนี่ยเจ้าของร้านบัดนี้
เขาว่านั่นล่ะ
เขาบ่ทันได้ไปเมียน
เอาเมียนไว้แล้ว
หนูโทรไปบอกเขาเขาก็เลยว่าเก็บไว้ให้อยู่ นางบ่ว่าเราคือบ่ท้วงเอ้าสิไปรู้ติกระเป๋าเจ้าของ
กระเป๋าก็ขวางก็บ่เช็กเออ
อันนั้นคือว่าคือบ่เคยห่างตัวว่าติ
ที่แรกว่าสิบ่ลงรถความคิดตอนแรกไปจอดรถเอาไปมาความคิดหนึ่ง
ไปเฮาย่างไปแต่มันสิค่ำ
ปะเฮา
ยังบ่ใส่เนาะ
พาเขามาหาสร้างถ่า ร้านผ้าแป๊บหนึ่งไป
ไปย่างเฮา
ย่างเอาหรือสิขี่รถไป
ย่าง
ย่างไปก็ได้ดอกไปย่าง
ไปลูกไป <laughs>
เดี๋ยวดีๆก็ย่างเด้งไปพร้อม
โอ้เนี่ยมันนี่แม่มันขัดอยู่นี่เลยเนี่ย
นั่นละมันจังสิเศร้า
มันเสียบไปสิแม่เขาตีแน่มันก็แทงดิ
แม่ก็แม่
เงี้ยผู้ใด เจ๊
ก็เฮียนบอดนี่แหละ
โอ้บ่ได้กับบ้านพักนี่บ่ อันนี้ห้องซ้อมดนตรีกัน
ใส่สุดเอามาเหมือนบ่ต้องเสียงมา
ที่บ่ขี่รถไปรถกัน อยู่ไส กระโดมหมดเหรอคุณแม่รถคันขาวคุณแม่
ก็ขี่รถไปตัว
ไปบ่เนี่ย
ไปเจ้าขี่ไปแม่สินี่ไปก็ได้ย่างไป
ย่างไปแล้ว
ย่างไปเอาก็ได้เด้อ
มันไม่ค่อยติดแต่ว่า ไม่นะ แต่เห็น
<laughs> การเฮิมตัวนี้
มันยอมดำแล้วแม่
เออนี่แหละมันงามมันจังเป็นจุดเป็นจุด
มันยอมดำแล้วบัดนี้มันก็สิบ่ค่อยติด
เออ ก็ของไปย้อมดำแล้วมันมาย้อมอันนี้ขึ้นโอ้ยจักว่าแนวใด
แต่ว่า มันก็คือจั่งเป็นอันวัยรุ่นอยู่เดะไฮไลต์เขาเอิ้น
<laughs> แทนที่สิเอาสีดำมาย้อมตืมอีก หันไปเอาสีแดงมาย้อมใหม่อีก
มันออกสีแดง ไม่ต้องรับ
ไปคนขับรถฟ้าวขี่ไปเด้อ <laughs> ชมพู่กับพี่แป้งซ้ำกัน วัน ให้พี่แป้งสูงกว่าชมพู่บัน
สีแดงสูงกว่า
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง
ไป